ลูกค้าเนี่ยดูรถยนต์คันนี้มาจากรายการแนนในตัดด้วยนะคะ ลูกค้าเห็นปุ๊บชอบปั๊บจองปุ๊บ
นี่มาถึงบ้านพักของพี่เขาเลยนะคะ อยู่ในค่ายเลย ดีใจที่ลูกค้าบอกว่าให้ความไว้วางใจเก่งพระรามเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Nanny Vlogging ค่ะ ก็มาพบกับแนนอีกหนึ่ง อี พี นะคะสำหรับรายการ Nanny Vlogging เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นบริการต่างๆของเก่งพระรามเก้านั่นเองนะคะ วันนี้นะคะแนนก็มีภารกิจส่งรถยนต์หนึ่งคันนะคะ ลูกค้าเนี่ยดูรถยนต์คันนี้มาจากรายการแนนในตัดด้วยนะคะ ลูกค้าบอกว่าติดตาม YouTube ของเก่งพระรามเก้าอยู่แล้ว เห็นรถยนต์คันนี้จากช่องรายการแนนในตัดปุ๊บแบบโอ้โห สวยถูกใจโดนใจจองเข้ามาโดยที่ยังไม่เห็นรถเลย เสร็จแล้วลูกค้าเนี่ยก็เข้ามาชมรถนะคะเซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อย วันรุ่งขึ้นไฟแนนซ์อนุมัติเลยค่ะ รับรถได้ทันที แต่อย่างที่บอกนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยไม่สะดวกที่จะเข้ามารับรถ เราก็มีบริการตรงนี้นะคะ ส่งมอบรถยนต์ให้ Delivery ถึงที่เลยนะคะสำหรับวันนี้อ่านนั้นให้ดูรถยนต์กันนิดนึงเนาะนี่ ถ้าย้อนไปดูแนนในตัดนะคะ ก็จะเห็นอยู่ว่าแนนรีวิวคันนี้ไป แล้วก็แนนในตัด อี พี เนี้ยเพิ่ง on air ไปได้แค่ประมาณ สาม วันเท่านั้นนะคะ พอโพสต์ลงไปปุ๊บเนี่ย ลูกค้าเห็นรถยนต์ก็ถูกใจเลยค่ะ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบแปด ของเรานั่นเองนะคะ น้องมีเสน่ห์สวยโดนใจ ลูกค้าเห็นปุ๊บชอบปั๊บจองปุ๊บมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันนะคะ วันนี้เนี่ยปลายทางของเราอยู่ที่ปราณบุรีนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยแนนจะไม่ค่อยได้ไปทางแถบนู้นสักเท่าไหร่นะ เส้นทางนี่ไม่แน่ใจเลย แต่ว่าดูจาก จี พี เอส นะคะ ก็น่าจะประมาณ สองร้อยสามสิบ กว่ากิโล ก็คือ สาม ชั่วโมงถึงอะค่ะ เก่งพระรามเก้าของเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมนิดนึง อันนี้นะคะ เมื่อวานรถยนต์คันนี้เนี่ยก็เอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คความเรียบร้อยนะคะ ให้พร้อมเดินทางเสร็จสรรพเรียบร้อย นั้นก็จะนั่งคันนี้ไปส่งให้ลูกค้าถึงที่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศต่างๆนะคะ มาให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะ ซึ่งเส้นทางที่เราใช้เนี่ยก็จะขึ้นทางด่วนนะคะ ไปทางพระรามสอง ออกสมุทรสาครสมุทรสงครามยาวเลยค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก สาม ชั่วโมงนะคะ บอกกันเลยว่า City คันนี้นั่งสบายนะคะเนี่ยตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ เป็นตัว เอส วี ฟังก์ชันทุกอย่างครบครันเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะแนนจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ระหว่างทาง ปกติเนี่ยแนนก็ไม่ค่อยไปภาคใต้หรือว่าไม่ค่อยได้ไปแบบ เพราะว่าลูกค้ามาจาก YouTube ของเก่งพระรามเก้าด้วยนะคะ มาจากช่องแนนในตัดเลย เราต้อง Delivery ให้ถึงที่เลยค่ะเคสนี้ ตอนนี้นะคะแนนถึงบ้านของลูกค้าแล้วนะคะ ซึ่งลูกค้าของแนนเนี่ยพี่เขาเป็นทหารนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในค่ายธนรัตน์นะคะอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ นี่มาถึงบ้านพักของพี่เขาเลยนะคะ อยู่ในค่ายเลยร่มรื่นมากนะคะ แล้วก็คือขับมาแล้วแบบรู้สึกไม่เหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่าตลอดทางนี่แบบว่าบรรยากาศดีมากค่ะ เดี๋ยวแนนจะทำเอกสารนะคะ ให้ลูกค้าแล้วก็หลังจากนั้นเราจะสัมภาษณ์พี่เขากันค่ะ ตอนนี้นะคะแนนก็อยู่กับลูกค้าแล้วนะคะ พันเอกเศรษฐวุฒิจานศิลาค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมูค่ะ
สวัสดีครับ
แนนก็อยากจะสัมภาษณ์พี่หมูเล็กๆน้อยๆนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับรถยนต์คันนี้คำถามแรกนะคะ เห็นเก่งพระรามเก้าจากช่องทางไหนคะ
ยูทูบครับ
ดูจาก YouTube เลยนะแนนในตัดเลยใช่ไหมคะโอ้
ครับ ใช่ครับ
ปลื้มตรงนี้แหละค่ะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกรถยนต์คันนี้คะ
มองดูแล้วรถอยู่ในสภาพที่ดีครับ แล้วก็ต้องการรถรุ่นนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะ ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วซิตี้เลยใช่ไหมคะคือเรียกว่าตอบโจทย์
ครับ ครับ ตอบโจทย์ครับ
แล้วในการจัดไฟแนนซ์ในการซื้อเนี่ยมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรไหมคะ
รวดเร็วมากครับ ดีมากเลยครับ
ถ้าจะให้คะแนนเก่งพระรามเก้าหนึ่งถึงห้าคะแนนให้กี่คะแนนดีคะ
ที่จริงจะให้เกินห้านะ แต่ขอให้ห้าแล้วกัน
อ๋อให้เกินห้าด้วยได้เกินห้าก็ยินดีรับไว้ค่ะ
ครับ
สุดท้ายนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคืออยากถามความรู้สึกในวันนี้ที่ได้เป็นเจ้าของรถยนต์คันใหม่คันนี้ค่ะ
ถูกใจลูกค้าน่าจะอีกหลาย ๆ คนที่จะใช้บริการต่อไปครับ
ก็วันนี้นะคะนั้นก็ส่งรถยนต์คันนี้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตลาไปพร้อมกับพี่หมูเลยละกันนะคะวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ Nanny Vlogging เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจที่ลูกค้าบอกว่าให้ความไว้วางใจเก่งพระรามเก้าค่ะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของเก่งพระรามเก้านะคะรายการ Nanny Vlogging ด้วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้านะคะแนนจะเอารถยนต์ไปบริการส่งรถให้ลูกค้าหรือบริการต่างๆที่ไหนอีกก็ฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากลับกรุงเทพก่อนละค่ะนี่ค่ะพวกเรากลับพระรามเก้ากันเลยนะคะบ๊ายบาย